ทรงเชงโครงไก่กับทรงแว้นเฟิร์สชอบ
ทรงเชงครับ
เฮ้ยจริงดิเฮ้ยมึงเหมือนกัดปากนะไอทิศเคยเกมไหม
เคยครับ
เฮ้ยคันไหนวะ
รถผม
เอาเหรอเฮ้ย
เลยได้ขี่คันนี้มา
อ๋อเหรอแสดงว่าคันนั้นอยู่โรงพักเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยจริงดิ เออมันมาสุดอีหลี
อืมขาย
ดู มันค่ายวะ
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม 2.8 แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยเดี๋ยววันนี้พามาดูรถสุดหล่อนะครับนะสวัสดี
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อพิพัฒน์พงศ์ครับ
เอ้ยชื่อเต็มด้วยชื่อเล่น
ชื่อเล่นเฟิร์สครับ
น้องเฟิร์ส คำถามแรกเลยเฟิร์ส
ครับ
โสดไหมติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่โสดครับ
ไม่โสดครับอันนี้คือคำตอบสุดท้ายอ่ะดูสภาพรถนะฮะ เฟิร์ส
ครับ
จะให้เจาะอะไรเนี่ยเจาะทรงแจกทรงเนี่ยได้ไหม
โอ้
โอ้ โอ้เลยเหรอ เฮ้ยอย่าโอ้ดิรถพี่รถพี่ท่องไว้ไอ้น้องรถพี่รถพี่รถพี่โอเคนะ
<laughs> ครับ
แจกทรงหน่อยแจกทรงหน่อยไปดูชุดหน้าก่อนเลยครับมาดูนะมา เฟิร์สขับมาได้อย่างไรนะครับนี่กล้องมาดูตรงนี้เลยครับซูมเข้ามาเลยนะฮะโหลดหน้าเท่าไหร่ไม่รู้ถามเฟิร์สเฟิร์สตอบว่า
ไม่รู้ครับ
โอเคครับผมผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะแต่จะเป็นกระบอกโช้คกึ่งนะฮะแต่ไม่ค่อยเรียบนะครับมีรอยขรุขระนิดหน่อยเพราะว่าเป็นกระบอก
โชคครับ
เทียม กึ่งเทียมไหมเทียมนะ
ครับ
โอเค เออไม่รู้ด้วยรถพี่
ครับ
ย้ำอีกทีว่า
รถพี่ครับ
โอเคนะครับผมบางอย่างก็อาจจะไม่รู้อย่างเงี้ยอันนี้อาจจะรู้สเต็ปเครื่อง
51 มิลครับ แท็กอานนท์ท้ายในภูครับ
51 เอาเหรออ๋อทำจากพี่แท็กอานนท์ กึ่งอัดขัดควานแท็กอานนท์จัดให้ได้ถูกต้องไหม
ครับ
อยู่ใกล้จากแท็กอานนท์ไหม
อยู่หนองแกครับ
น้องโอ้น้องแกเลยเหรอ โอ้โหไกลดิ กิโลถึงแท็กอานนท์
เกือบ
อ่ะ10 20 30 40อ่ะ10 20 3 40
30 ประมาณ 30 โลครับ
อ๋อโอเคเฮ้ยแต่ทรงมันแบบหน้าแบบเหินๆเนาะเฟิร์สว่าไง
ครับ มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์
เหรอเฟิร์สถ้าให้เฟิร์สเลือก ระหว่างทรงเชงโครงไก่กับทรงแว้นเฟิร์สชอบ
ทรงเชงครับ
เฮ้ยจริงดิเฮ้ยมึงเหมือนกัดปากนะไอทิศ
ทรงเชงครับ
ทรงเชงนะเออโอเคโอเคทรงแว้นสวยไหมทรงแว้น
ก็สวยครับ
สวยนะโอเคโอเคอ่ะชุดหน้าประมาณนี้กล้องดูหน่อยฮะนี่นะฮะ เป็นล้อ 1.2 ไหม หรือ4วะ
1.2 ครับ
1.2 นะทุกคนนะยางก็น่าจะเป็นไซส์45 90 นะครับผมนะนี่นะครับผมประมาณนี้นะครับเฮ้ยคันนี้เป็น110ตัวไหนเนี่ยลืมถามเลย
S4 ครับ
อ้าวแปลง LED เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแปลง LED มานะฮะเดี๋ยวดูวิธีรัดเฟรมของเขานะฮะนะนี่ทุกคนมาดู นี่น็อตไม่ต้องใช้นะทุกคนนะ ใช้แค่บางตัวหรือแค่จุดสำคัญเท่านั้น ถูกต้องไหมเฟิร์ส
ถูกต้องครับ
เฟิร์สมาทางนี้เฟิร์ส เดี๋ยวพามาดูตรงนี้อีกหน่อยนะฮะ
โบ
BSD
Can I get a
ป้ายเหรอ
ครับ
อ๋อป้าย BSD ของแท้จะไม่เป็นแบบนี้
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ อ๋ออันนี้ BSO หรือเปล่าโบโซ่ ท่อโบโซ่ <laughs> ไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อนี่ ท่อตลาดทั่วไปมั้งกันเถอะ
ครับ
อ๋อ เคย test GPS ไหม
ยังไม่เคยครับ
สภาพเนี้ย เหรอ
run-in อยู่ครับ
run-in สภาพนี้ยัง run-in เหรอ
run อยู่ครับ
เออ
เพิ่งทำเสร็จ
เหรอ เฮ้ยแต่โชว์กล้องอีกทีดิ ใครหลอกกันเนี่ย ผมว่าผมหลอกกว่าป่ะ
เย็นเย็น ยอมครับ
เน่อย่าถ่อมตัวไอ้เฟิร์สเดี๋ยวคนจะด่ากู <laughs> อ้าวเฟิร์สใส่ท่อโอ้โหจุกยาวประมาณ8 เมตรนะทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆฮะนี่นะฮะ จุกยาวมากเฮ้ยแล้วจุกเป็นแบบเกลียวสปริงเกี่ยวด้วยทุกคนนะเห็นไหมข้างบนเห็นไหมนี่นะฮะอย่างนี้เลยนะครับผมนะ โอ้โห ท่อบ้างลำไฟก็ว่าได้นะครับ เฮ้ยมันถอดออกได้ปะ
ถอดได้ครับ
เฮ้ย อ๋องี้เหรอ
ครับ
อ๋อเหรอเฮ้ย ยังไม่ test เลย
ยังครับ
เหรอเฮ้ยอันนี้พี่ถามแบบเบาๆนะ เคยเกมไหม
เคยครับ
เฮ้ยคันไหนวะ
รถผม
เอาเหรอเฮ้ย
เลยได้ขี่คันนี้มา
อ๋อเหรอแสดงว่าคันนั้นอยู่โรงพักเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยจริงดิ โดนเท่าไหร่วะ
ยังไม่ไปเอาออกมาครับพรุ่งนี้เพราะว่าเขาหยุดเสาร์อาทิตย์
เอาเหรอ ถ้าเราไปวันธรรมดาเขาอาจจะมีโปรโมชั่นไง จาก 100% อาจจะเหลือแบบลดให้ 50% อะไรเงี้ยมึงก็คุยดีๆนะ นอบน้อมไว้นอบน้อมไว้หลังจากที่เขาแปลงเฟรมเรียบร้อยนะครับผมนะขอวิธีเปิดเบาะหน่อยพี่เฟิร์สอ๋อ วิธีเดียวกันกับรถของเรานี่สติกเกอร์ช่องเรา
เฮดโดด้วย
สามารถอุดหนุนได้นะครับสามารถสนับสนุนได้นะครับตัวนี้แผ่นละ25 บาทเท่านั้นสามารถไปจิ้มที่ตะกร้า TikTok โคตรเอา Racing ได้หรือว่า เพจโคตรเอา Racing Shop นะครับเดี๋ยวให้พี่ปอขึ้นไว้ให้นั่นคือเพจจริงนะครับเพจจริงจะมีแค่2เพจเท่านั้นนะครับโคตรเอา Racing และโคตรเอา Racing Shop นะครับผมนะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับสนับสนุนกันได้นะครับมาดูวิธีการย่นหน่อย U-box ยังอยู่นะครับแต่เขาจะตัด U-box เรียบร้อยแล้วนะครับเอ้ยเฟิร์ส
ครับ
สังเกตดูนะฮะพี่วิลลี่ต้องมาฝั่งนี้เว้ย เฟิร์สอยู่ตรงนี้มาเฟิร์สมาเฟิร์สมา เฟิร์สมาตรงนี้กล้องเห็นไหมกล้องเห็นล้อไหมซูมไปที่ล้อนะทุกคนนะ สังเกตไหมมีอะไรผิดปกติไหม มีไหม
มีครับ
อะไรวะ
มันเอียงครับ
เออมันไม่ตรงใช่ไหม มึงไปบอกพี่มึงทำใหม่นะ <laughs> พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรเจ้าของรถอ่ะ
เจ้าของรถชื่อทับครับ
ทับเหรอ อายุเท่าไหร่
17ครับ
ไปบอกไอ้ทับนะ มึงไปแก้ล้อให้มันตรงนะไอ้คิด เฮ้ยมันโอ้โหมันเอียงมากเลยทุกคนกลับมาดูใหม่อีกที มันเอียงมาทางขวาเยอะมากเห็นไหม นี่เห็นสวิงอาร์มไหมตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นมาทางนี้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  นี่สังเกตดูนะครับล้อจะเอียงมาฝั่งขวาเยอะมากเลยทุกคน ก็อาจจะเป็นกับบูทล้อก็อาจจะเป็นไปได้นะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะหรือ ใครคิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ลองคอมเมนต์บอกดูแล้วก็คอมเมนต์บอกวิธีแก้ด้วยนะว่าแก้ยังไงนะครับเผื่อไอ้ทับมันจะมาเห็นคลิปรถตัวเองลงไปแล้วก็ล้อเป๋แบบนี้นะทุกคนนะอ่ะโอเคโช้คหลังใส่สูงเท่าไหร่เนี่ย
280ครับ
เฮ้ยไอ้ทิศเฮ้ยเฟิร์ส ไม่เป็นไรรถไอ้ทับมันจะมีของแรอยู่มาดูพอดแฟคทอรี่ นะฮะ
เห็นฟันไหม
เบื้องกว้างตัวมิลลี มาเบื้องนี่นี่เนี่ยโอ้ย นี่คือ โช้คของแท้ แท้ไหมเฟิร์ส
แพ้ครับ
อะ
แพ้ครับ
แท้นะโอเคนะ อ่ะทุกคน แท้อยู่อย่างเดียว โช้ค เอ้ย swing arm แท้อยู่ swing arm ก๊อตอะไรแต่งนะฮะ GTK ส่งเข้าประกวดนะครับสามารถไปตามกันได้นะครับ นี่เห็นไหมเห็นป้ายไหม GTK นะครับก๊อตอะไรแต่งนะครับแสดงว่าอะไรแต่งพวกภายนอกนี่ก็อาจจะมาจากก๊อตไหม
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าชุดเฟรมก็มาจากก๊อต
ใช่ครับ
เฮ้ยของแท้ว่ะติดต่อก๊อตอะไรแต่งได้นะครับนะนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูชุดล้อหลังกันบ้างนะครับก็จะเป็นดุมย่อนะครับผม นี่เรียบร้อยนะครับแต่บูชผมสงสัยมากเลยผมว่าน่าจะเป็นกับบูชฝั่งขวามันสั้นนะครับ หรือว่าเป็นกระดุมย่อวะ ไม่แน่ใจจริงๆว่าต้องให้คนดูคอมเมนต์นะครับว่าเกิดจากอะไรนะฮะอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนจะปิดคลิปนะครับเราก็ไปฟังเสียงกันนะครับสเตอร์เขาว่าสุดแบบไหนวะเฮ้ยสเตอร์คายนี่วะเฟิร์ส
ครับ
ขี่มาได้ไงวะเนี่ย รู้ไหมเนี่ยว่าสเตอร์คาย
ตอนรู้อยู่ครับ
รู้อยู่เนาะแต่ขี่มาได้ มันดิ้นไหม
ก็ดิ้นอยู่ครับ
วิลลี่ไทยอย่างวิลลี่โอ้ยหนัว
มึงสเติร์นมาสุด
มาโอ้ตายแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูสเตอร์นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ทุกคนเห็นไหม
มันมาสุดอีหลีเดียว
มันมาสุดอีหลี ดู
ขาย
มันค่ายวะ นะ โอ้โหเฮ้ยกลับถึงบ้านไหมเนี่ยเฟิร์ส
ถึงครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
โอเคอ่ะขอบคุณพี่เฟิร์สด้วยนะครับผมกับเวฟ 110i S4 แปลง LED นะครับนะพี่เฟิร์สชื่อเฟซชื่ออะไร
พิพัฒนพงศ์ภาษาอังกฤษครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดี แค่นั้นละ <laughs> เจ็บคอเดี๋ยวไปฟังเสียงท้ายคลิปกันไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงรถพี่เฟิร์สสุดหล่อนะครับผมนะ ส่งประกวด by น้องทัพนะครับผมนะ BSD ก๊อปนะฮะ จุกยาวประมาณ8 เมตร เฮ้ย พอ ดับเลย ไม่ เบิ้ลรอบสูงไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะเคลี้ยงขวดมานะฮะหรือไม่งั้น พ่องอาจจะมาก็ได้นะฮะอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันแต่ของแท้นะครับสนับสนุนนะฮะ BSD นะครับโบ้สวนดอกไม้นะครับสนับสนุนนะครับ
สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขตฟรีไปเลยแผ่นแรก เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม 2.8 แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด
แก้ว